ผ่านไปแล้ว1เดือนเศษสำหรับโครงการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคนที่รัฐบาลคาดหวังสร้างพายุหมุนในระบบเศรษฐกิจพร้อมกับโปรยาหอมว่าเฟส 2 จะตามมาอีกเร็วๆนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้คนไทยมีความหวังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการผลักดันโครงการนี้มาตั้งแต่สมัยของนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 2 จะดำเนินต่อไปอย่างแน่นอนโดยขณะนี้กระบวนการพัฒนาระบบดิจิทัลวอลเล็ตยังคงเดินหน้าอยู่ส่วนจะเริ่มแจกเงินได้เมื่อไหร่นั้นคงต้องรอให้มีการประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาก่อนซึ่งคาดว่าภายในเร็วๆนี้น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของวันเวลาในการแจกเงินหมื่นมากยิ่งขึ้นดังนั้นต้องติดตามว่าบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจที่เดิมทีคาดว่าจะประชุมกันช่วงปลายเดือนตุลาคมเพื่อเคาะในรายละเอียดนั้นจะสามารถจัดการประชุมได้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนที่นายกแพทองธารจะเดินสาย on tour ต่างประเทศ2งานใหญ่ในเวทีลุ่มน้ำโขงที่จีนและบินเปรูร่วมประชุมผู้นำเอเปกหรือไม่เพราะหากดำเนินการได้เร็วมีความชัดเจนเรื่องการแจกเงินหมื่นเฟส2ก็จะสร้างความมั่นใจความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนมีสิทธิ์ได้รับเงินที่วางแผนท่องเที่ยวหรือฉลองปีใหม่ในการจับจ่ายใช้สอยให้ได้มากขึ้นเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงอย่างแน่นอน จุลพันธ์เจ้าเก่ายังคงอธิบายถึงแนวทางการแจกเงินหมื่นอีกว่าแม้เฟสที่ 2 จะยังไม่มีข้อสรุปแต่รัฐบาลได้เร่งเครื่องทางการคลังไปมากพอสมควรอาจใช้มาตรการกระตุ้นในระดับที่เหมาะสมต้องดูเม็ดเงินมีเท่าไหร่และยอดคนลงทะเบียนไปเท่าไหร่ถ้าอยู่ในระดับที่ทำได้ทั้งหมดก็จะดำเนินการในครั้งเดียวแต่ถ้าจำนวนประชาชนที่เหลืออยู่ยังขาดงบประมาณก็ต้องหาจากที่อื่นก็อาจจะเป็นการพิจารณาเรื่องการแบ่งโครงการแจกเงินดิจิตอลเป็นเฟสย่อยไปอีกอาจจะเป็นเฟส2และเฟส3แต่ขอยืนยันว่าสุดท้ายแล้วจะได้ครบ 10,000 บาททุกคนอย่างแน่นอนดังนั้นแม้จะยังไม่สะเด็ดน้ำสักทีเดียวเพราะต้องรอบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจเคาะก่อนซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเคาะกันตอนไหนแต่จากท่าทีของจุลพันธ์กระทรวงการคลังและสัญญาณที่ออกมาจากแกนนำสสเพื่อไทยหลายคนก็เป็นสัญญาณบวกยืนยันได้ว่าโครงการแจกเงินหมื่นที่หาเสียงไว้จะไปต่อมีเฟส2หรือเฟส3แน่นอนประชาชนที่รออยู่ก็คงต้องรอกันต่อไปแบบมีความหวังเพราะเพื่อไทยและนายกอิงทำสำเร็จมาแล้ว1เฟสดังนั้นหากจะมีเฟส2หรือเฟส3ก็คงน่าจะทำสำเร็จอีกเช่นเคย
หลังจากรัฐบาลแพทองธารชินวัตรแจกเงินสดคนละ10,000 บาทให้กลุ่มเปราะบาง 14 ล้านคนใช้เงินไปราว 1.4 แสนล้านบาทเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลก็แทบหยุดนิ่งสนิทโดยเฉพาะมาตรการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทที่รัฐบาลพยายามไม่พูดถึงอีกเลย นายกแพทองธารบอกมีแน่แต่ไม่รู้กี่โมงไม่รู้รายละเอียดที่จะบอกให้ประชาชนที่รอมีความหวังได้เลย ส่วนนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกและคลังก็แผ่นเสียงตกล่องบอกว่าการแจกเงินหมื่นต้องดูเวลาที่เหมาะสมและงบประมาณภาครัฐว่ามีความพร้อมที่จะแจกหรือไม่ ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังที่เป็นแม่งานเข็นแจกเงินดิจิตอลสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่ขณะนั้นพูดย้ำตลอดเวลาว่าทำได้แน่แจกได้จริงมาตอนนี้ได้แต่โยนเผือกร้อนว่าต้องรอให้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นายกแพทองธารเป็นประธานและเรียกประชุมนัดแรกเพื่ออนุมัติเดินหน้าการแจกเงินดิจิตอลซึ่งก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่าจะประชุมได้เมื่อไหร่ ขณะที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังก็เก็บตัวเงียบหลังจากในอดีตออกตัวแรงว่าการแจกเงินดิจิตอล 500,000 ล้านบาทจะทำให้เกิดพายุหมุน4ลูกกระแทกเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนครั้งใหญ่แต่วันนี้มีแต่การแจกเงินสดการแจกเงินดิจิตอลยังไม่เกิดทำให้ไม่มีพายุหมุนอย่างที่คุยคำโตไว้ หากรัฐบาลยอมรับความจริงกล้าบอกประชาชนว่าการแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะทำได้แล้วเพราะหากตั้งต้นที่รัฐบาลบอกไว้ตอนต้นว่ามีคนจะได้รับเงินดิจิตอล50 ล้านคนได้เงินสดไปแล้ว 1.4 แสนคนทำให้คนที่จะได้รับเงินดิจิตอลอีกประมาณ35 ล้านคนต้องใช้เงินอีก 3.5 แสนล้านบาทซึ่งเป็นเงินก้อนโตที่รัฐบาลไม่มีเพียงพอยังไม่รวมกับการทำระบบแจกเงินดิจิตอลที่ยังไม่ได้เริ่มตั้งไข่ข้อกฎหมายที่ยังติดติดขัดขัดไม่ชัดเจนว่าทำได้หรือไม่ได้ล้วนเป็นปัญหาที่รัฐบาลทำให้ทุกอย่างเพื่อให้คนลืมเรื่องแจกเงินดิจิตอลส่งผลถึงนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยกลายเป็นนโยบายเรือล่มของรัฐบาลและเมื่อโดนจี้ถามเรื่องนี้ก็จะเห็นถึงการโยนกันไปโยนกันมาซื้อเวลาไปวันๆให้ประชาชนสิ้นหวังและลืมเรื่องนี้ไปในที่สุด